สวัสดีค่ะ มาดู น้องมีชัยนะคะวันนี้เดินวันที่สอง โอ้นิ่งมาก แต่ติดพ่อมาก พ่อไปไหนก็ไม่ได้ เดินตามพ่อตลอด โอ้ชิวมาก ชิวมาก
โอ้ยเสาะทางนอกบนนี้ เนี่ยก็ต้องให้นั่นเองเนี่ยจอมสุ่ม เออ ว่าฉันช่วยกูนั่นเลยเนี่ยส้มมันกล้อง ต้นลอยไปโอ้ยว่าเขาเป็นไหนไหม
บรรยากาศยามเย็นที่บ้านตะกลางนะคะ เรามาซ้อมเดินกันที่บ้านตะกลางเนาะที่บ้านคุณครู ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นศูนย์คชอาณาจักร คชศึกษาคชศึกษามันมีสองศูนย์นะคะ มีศูนย์คชอาณาจักรแล้วก็ศูนย์คชศึกษา ช้างโชว์ก็จะอยู่ข้างในในในส่วนตรงนี้นะ ช้างช้างโชว์แล้วก็ ช้างที่เขาเข้าโครงการก็อยู่ข้างใน เป็นที่ที่เขาจัดแจงให้ ถ้ามีชัยได้มาอยู่กับแม่หนุนก็คงดีเนาะแม่แม่เนาะ เราจับฉลากแต่แม่หนุนก็ได้แค่ตัวสำรอง ถ้าได้มาอยู่ก็เพื่อนเยอะ ช้างหลายร้อยเชือกอยู่ที่นี่นะ แต่ตอนเดินมาก็มีช้างเดินตามตูด มีชัยแล้วก็นิ่ง ผ่านรถผ่านอะไรก็นิ่ง ผ่านน้องหมาแล้วก็นิ่งนะ คือเขาก็เก่งแล้วพี่มีชัยเก่งแล้ว พร้อมไปเดินป้วนเปี้ยนแถวบ้านแคนดำแล้วครับ ไปพาหญิงจ่อยวิ่งวะนี่ ฝนตกอะออกมาเลยค่ะทีแรกฝนตกอย่างแรงอะ เกือบไม่ได้เดินนะวันนี้เนาะฝนตกหนักมาก ดีที่ตกแป๊บเดียว วันศุกร์เราก็จะได้กลับบ้านแล้ว <laughs> ข้ามถนนกันนะคะ ข้ามถนน อย่า รถเยอะนะเส้นนี้ รถเยอะ รถเยอะ อืม รถเยอะมากนะคะแม่แม่แต่มีใส่ของเรานิ่งมากเหมือนกัน ไม่กลัวหรอกใช่ปะไม่กลัวหรอก แค่รถเอง โอ้โห
นั่นนะ
เออ
ไม่น่าจะถึงนะไอ้จ้าในเนาะมาเอาช่วยได้กันเนาะ
โอ้ ตานี่ หาใจยาก
มันติดเลยนี่มันจะว่า ลาดพุ่นพุ่นคือนะ
อืม
เราไปรถพุทธเลย
ไอ้ที่แบบมันโดนจีนี่เลยที่ที่เลย
ใครว่าการเราอินมันไป
ไอ้ไอ้คดไปที่เลยกล้วยก็จะตอลบดิงเลยบดิงเลยเดี๋ยว ไอ้ยืดมือครับ
โอ้เดิน
ปุ้นเลย
เราต้องเดินหัดเดินช้าๆนะเดินเร็วไม่ได้
เออตาอาจารย์
เดินช้าๆเราผูก
เคยยาก เว้ย
โซ่ไว้สองฝั่งแต่ไม่ได้ติดกันเนาะ
ว่าจะให้สร้างกิน
ก็เดินสบายแต่ก็เดิน
นี่เป็นยาแล้ว
เป็นยาอีก
ช้า
กินแน่นี่ เวลาปวดท้องปวดยังมันกินง่าย บ่เป็น
ต้นอะไร
ไปขับไป
มันเป็นต้นอะไร
ขับไปดึงไป
อันนี้เป็นสมุนไพรหมดนะครับ
อ๋อ
ไปซึมซึมไอ้สวาจาอีกเรียกไอ้สวานะโนสอนโรตั้งแต่เราสุดตาเวท
อืม เวลาเป็นน้ำลำไส้หรือกระเพาะเนี่ย
มียางนะ
เออมันมัน ก็จะอาเคียเอาไว้ก็เศร้ามัน
บางเชื่อแม่ง่ายๆซึมซึมมาเนี่ยปั๊บอะไรดึงไปคัดคัดพุ่งว่าจากเลยแต่
อืม ฝึกให้มันกินเครือเนี่ยเครือใหม่มันกิน มันจะได้กินง่ายเวลามันเป็น
อันนี้
มันเรียกพวกไงจ่าประกอบ
อันนี้อะไรเป็นยังไงเนี่ย
มันสม
เนี่ย
เสียงหมาเห่าแล้ว
เป็นยังไง
บ้านนี้เห่าเมื่อวานก็เห่า
ไอ้ซ่อนแล้วมันต้องซ่อนเลย
เออ อ๋อ เออ ต้องให้มันกินเครือใหม่ เครือใหม่เครือยัง
ไปไปไป เชื่อแม่แม่การไปไปไป ว่าเริ่มออก ถ้าอยาก
เดินแบบ
ไปพอดึงก็
ชิวๆ
คือ
สบายๆเด็กชายมีชัยของเรา
เริ่มไปดึงพอจ่ายืน ในพอตัวดีแต่หนึ่งคง ในพอเริ่มปืนซอปืนซอเริ่มจ่าตามจ่าทีนี้พอดึงไป
ดูตูดนะ
ขัดขับพุ่งปั๊บ
เออ
โอ้ยสบายแล้ว
ให้มันจ่าเอง
ตูดใหญ่ๆนะดูตูดดู
เริ่มไปขัดพุ่งไปลงตัวเรือหลวงไป
อืม
มันกินบ่เป็นคือเก่า เนี่ยมันกินแต่น้อยมันเป็น พยายามกินเครือใหม่เครือ
ขัดบ่โดมึงจะบักหลอดได้ผู้ชายดีกว่าแล้ว
เออ
จ้าเลย
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมีชัยด้วยนะคะ
เรา